สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อพัทธิมาโกมลบวรกุล กับรายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชม แก่แล้วไม่แก่เลย เพราะว่าเราจะช่วยออกแบบชีวิตให้คุณผู้ชมก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้สูงวัย หัวใจยังฟิตไปด้วยกันค่ะเนื้อหาของรายการจะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งกายและก็ใจ การบริหารการเงิน กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อทำให้วัยเก๋าไม่ตกเทรนด์ค่ะ นอกจากเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งกายและก็ใจแล้วนะคะ ผู้หญิงเราค่ะ ต้องดูแลในเรื่องของการแต่งกายด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราแต่งกายดูดีจะช่วยเสริมเสน่ห์สร้างความมั่นใจให้กับเราได้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับไอดอลวัยเก๋าเจ้าของเพจ แต่งให้สวยสไตล์ 50 บวก เขาจะชวนเรามาแต่งกายให้ดูดีมีสไตล์ติดตามได้ค่ะ ในช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่อง ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะ นอกจากเรื่องของสุขภาพที่เราต้องใส่ใจแล้ว คุณผู้หญิงวัยเก๋าคะเรื่องของการแต่งกายเราก็ต้องใส่ใจด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเราปล่อยตัวไปตามวัยใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันช่างเฉาเหี่ยวจังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องของการแต่งกายถ้าเราแต่งกายดูดี จะช่วยเสริมเสน่ห์เสริมบุคลิกภาพของเราและทำให้เรามั่นใจมากขึ้นได้ค่ะ วันนี้เรามีไอดอลวัยเก๋านะคะ เจ้าของเพจแต่งให้สวยสไตล์ 50 บวก มาพูดคุยกับเรากันนะคะ ร่วมพูดคุยกับคุณชุติมาแสนนนท์หรือว่าพี่หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่หน่อยค่ะ สี่ชุดค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่า
แสบตาใช่ไหม
แสบตาเลยนะคะ คือเรื่องของทรงผมเนี่ยต้นอ้อว่าผมของต้นอ้อเนี่ยสั้นแล้วนะคะ ของพี่หน่อยเนี่ยสั้นมากกว่า เขาบอกว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองจะกล้าตัดผมสั้น เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ตัดผมสั้นออกมาแล้ว จะดูสวยแบบนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าพี่หน่อยสวยสดใสมากๆเลยเรื่องของสีสันเสื้อผ้าเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของสี ต้องบอกว่าคนที่จะใส่สีชมพูได้เนี่ย หรือสีสันขนาดนี้ได้ ต้องมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ วันนี้พี่หน่อยมาพร้อมกับแรงบันดาลใจความมั่นใจให้กับผู้หญิงทุกคนที่เป็นวัยเก๋าเลยนะคะ ถามพี่หน่อยสักนิดนึงตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ปกติถ้าคนถามอายุนี่จะโกรธมาก
แต่ว่าวันนี้ขอกระซิบสักนิดนึงค่ะอายุเท่าไหร่คะ
โอ้ ก็ค่อนไปพระรามหกแล้ว
โอ้ แต่ว่ายังเป๊ะสวยเด้งขนาดนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่อนไปพระราม6แล้วเราไม่ต้องบอกนะคะว่าคือเท่าไหร่
ใช่
ค่ะพี่หน่อยคะอะไรคือ เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าจุดประกายให้เราแบบมาแต่งตัว
อือหือ
หรือทำให้ตัวเองแบบดูดีมั่นใจ เมื่อก่อนนี้เคยแบบแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วไหมคะ
เออ ไม่เลยค่ะ <laughs> ใช่ไม่เลยค่ะก็คือสมัยก่อนก็แบบเป็นลูกจ้างประจำอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะก็
ไม่เลย ค่ะ ค่ะ
ใส่แต่แบบขาวดำอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ จากอาชีพผู้ตรวจสอบบัญชี
<laughs> ใช่ ใช่
นี่คุณผู้ชมนึกภาพเลยนะคะต้นอ้อเคยรู้จักผู้ตรวจสอบบัญชี
ค่ะ อ่าฮะ
เขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องการแต่งตัวเลยเขาจะแบบคือตัวเลขอะตัวเลขอยู่บนหัวเยอะมากก็จะแบบผมเผ้าเนี่ยกระเซาะกระเซิงเสื้อผ้าไม่เป็นไรเพราะว่ามีแต่ตัวเลขอยู่บนตัว
ใช่เลยค่ะ ตัวเลขอย่างเดียวใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ตัวเลข
<laughs> บนหัวอย่างเดียวเลยนะคะแต่เมื่อก่อนนี้แต่งตัวเป็นไงบ้างคะ
ประมาณนั้นเลยค่ะใช่ค่ะ ก็ใส่สูทดำขาวอะไรอย่างเงี้ยก็กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีสีสันเลยก็รู้สึกแบบชีวิตมันก็เนาะ
เฉาเหี่ยวนะ <laughs> ค่ะ
เฉามาก <laughs> เฉาอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เฉาอยู่นานเลยใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่เป็นจุดประกายให้เราแบบอยากแต่งตัวให้ดูดีขึ้นมีอะไรเป็นจุดเปลี่ยนเหรอคะ
ใช่ อืม ค่ะ ก็มีคนทักอะว่าแบบ อายุ50เองเหรออะไรอย่างเงี้ย50เองหมายความว่าเฮ้ยฉันแบบหน้าตาหรือแบบว่าการแต่งตัวฉันมากกว่าอายุ
เฮ้ย อ๋อ
อา อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
คือเหมือนว่าคำพูดของเขาเนี่ยจริงๆเขาว่าแบบ
เหมือนจี้จุดเรามากใช่
เสียงเขาสูงนะคะ
ใช่
50เองเหรอเหมือ่นแบบโกหกอายุหรือเปล่าความจ่
อ๋อใช ใช
ริงแก่กว่านี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอ อใช่แต่จริงๆเราแบบว่าก็แค่ 50ต้นๆใช่แต่ว่าคือพอเขาเห็นเราแต่งตัวแล้วแบบหน้าตาแบบไม่ได้แบบอะไรอะไม่ได้แต่งหน้า
เดี๋ยวยังเด็กกว่านั้น ไม่สนใจตัวเองเลย
เออไม่ได้สนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโหแบบไม่ได้แล้วฉันก็แบบเอาหน้าไปดูกระจกโอ้โหเออก็ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างคะ <laughs> ก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆ
เออใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ดูแลตัวเองเลยไม่ใส่ใจอะไรเลยแต่งหน้าด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่เลย
ไม่แต่งหน้าด้วย
ใช่เก็บตังค์อย่างเดียว
นับเงินอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> นับเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือออกจากบ้านปุ๊บหน้าเป็นยังไงก็ไปเลยหยิบเสื้อผ้าอะไรได้มาก็ไปเลย
ก็ไปแบบนั้นเลย ใช่ค่ะ ไปเลยใช่ค่ะ
ขาวดำไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะง่ายสุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ง่ายสุดนะคะขาวดำไม่ต้องคิดอะไรมากแค่นั้น
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
พอจุดเปลี่ยนคือมีคนมาทักเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกมันจี๊ดอยู่ในใจ
ก็รู้สึกจี๊ดมากแล้วฉันต้องเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
และอะไรที่มันเป็นแบบแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนยังไงหรือเราจะต้องไปดูไอดอลแบบไหนมีไหมคะ
ก็เรารู้สึกว่าสมัยก่อนพี่หน่อยก็แบบเออผมหน้าม้าแบบเนี้ยแต่ตรงยาวมากเพราะไม่ต้องไปทำอะไรสีเสือก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเฮ้ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะเราก็อาจจะต้องตัดผมสั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเช้นเลย
ค่ะ เปลี่ยนลุคไปเลย
ใช่เช้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แค่
New look
ใช้ new look เลยก็ตัดผมก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบไปเรียนรู้การแบบว่า
การแต่งตัว
เสื้อผ้าสีเสื้อผ้าการ mix and match อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆมาเริ่มเปลี่ยนก็หลังจากนั้นพอเปลี่ยนแล้วคนก็ทักเราว่าเฮ้ยแบบเออดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมาถูกทางแล้ว
สวยขึ้น มาทุกทางแล้วจากที่เมื่อก่อน50เองเหรอ
ใช่ก็แบบว่าลบคำ
ค่ะ
พวกนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูดีขึ้นสวยขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นตอนที่แบบมีคนมาทักเราว่าเราดูดีขึ้นรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบ ก็อย่างที่บอกมาถูกทางแล้วฉันก็แบบเออยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกภูมิใจว่าฉันก็เปลี่ยนได้ฉันก็ไม่ใช่แบบว่า50แล้วดูสูงวัยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกภูมิใจ ต้องแบบ ดูอายุเยอะหรือว่าเสื้อผ้าก็ใส่ไปแบบก็50แล้วอาจจะใส่เป็นคอกระเช้า
เออ ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> ก็
ประมาณนั้น
ไปเหมือนตามวัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่หน่อยคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างอย่างพี่หน่อยเนี่ยก็คือถือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองจากศูนย์เลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> จากศูนย์เลยนะคะแต่งหน้าก็ไม่แต่งเสื้อผ้าฉันก็ขาวดำมีแค่นี้ผมฉันก็ยาวเฟื้อยไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
ก็จริงๆก็หลายๆคนก็อาจจะต้องหาแรงบันดาลใจให้เจอว่าเราเปลี่ยนเพราะอะไรเราทำไมถึงอยากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเพราะครั้งแรกหลายๆคนก็อาจจะไม่มั่นใจอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าพอเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาชมเท่านั้นแหละก็อยากจะเปลี่ยนมากขึ้นต้องเริ่มแล้วเลย
มั่นใจมากขึ้น
ใช่ค่ะก็ค่อยๆเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอกก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะถ้าเราจะเปลี่ยนลุคเพื่อตัวเราอย่างเรื่องของเสื้อผ้า วันนี้ต้นอ้อ มีโจทย์
ค่ะ
มาให้พี่หน่อยด้วยเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านนะคะวัยเก๋าทุกคนเลยค่ะเราอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เราดูดีขึ้นมั่นใจขึ้นเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะเราสามารถแต่งตัวให้ดูดีตามสไตล์ของเราตามวัยของเราได้โจทย์ของพี่หน่อยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าอยากให้วัยเก๋า วัยประมาณ50หรือวัยเดียวกับพี่หน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่งกายไป ซูเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไปซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่าฮะ
ฉันไป จ่ายตลาด <laughs> ไปซื้อของในห้างเราควรจะแต่งตัวไงดีคะเพื่อให้เรามั่นใจ
ค่ะ อ่าฮะ ก็พี่หน่อยก็คิดว่ามันอาจจะต้องมีสไตล์นิดนึงอ่ะไม่ใช่แบบว่าเออ คือเคยแต่งเดิมๆก็เอามาใส่ไม่ใช่เราก็อาจจะต้องมีแบบดีไซน์แบบว่าเออใส่คอลงคอเหลี่ยมลูกไม้ก็ได้เพราะส่วนใหญ่วัยประมาณนี้ชอบใส่ลูกไม้แต่เราต้องเป็นลูกไม้ที่มีดีไซน์มีความเก๋กางเกงเราก็อาจจะต้องมีความเก๋นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือใส่ความเก๋ความเป็นแฟชั่นเข้าไป
ใช่ ใช่เข้าไปใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นลูกไม้แต่ถ้าเราไปทะเลล่ะคะ
ไปทะเลเหรอคะทะเลเราก็ต้องสีสันอีกแล้วอ่ะเออเราก็ต้องใส่สีสันแล้วก็ดูแบบเอออาจจะเป็นเดทก็ได้มีแบบอ่า
สีสัน ค่ะ
ดอกไม้ก็ได้ทำให้มันมีฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายคนบอกว่าเออใส่เดรสฉันจะเหมือนคนท้องหรือเปล่าเราก็ต้องเปลี่ยนทำให้แบบเออไม่ใช่อะไรเงี้ย
เอ อ
เออแล้วก็ไปใส่
ก็ต้องเลือกเดรสนิดนึงไหมคะ
ใช่ก็เป็นเดรสแบบว่าทรงแบบ oversize อะไรก็ได้อะก็ดูมันก็มีสไตล์เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่แบบให้มันพอดีเป๊ะเห็นสัดส่วนเพราะส่วนใหญ่คนที่มีอายุมากก็มีสัดส่วนที่แบบเออเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม อาจจะรู้สึก เขินอายอะไรเงี้ยจะไปใส่รัดรูปก็อาจจะดูแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยว่าใส่แบบอำพรางหุ่นหน่อย
ใช่ค่ะก็อาจจะมีแบบว่าเป็นชุดเดรสแล้วก็อาจจะมีแว่นมีหมวกอะไรอย่างเงี้ย
อา แล้วเวลาที่พี่หน่อยต้องไปพบปะเพื่อนฝูง
ค่ะค่ะ
ในวัยเดียวกันนะคะไปสังสรรค์เราต้องมีแบบชุดเด็ดของเราไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ชุดเด็ดอ่ะที่จริงเราก็มีเด็ดทุกชุดนะไม่ใช่
อา เพราะว่าเราคิดก่อนออกจากบ้านแล้วนะ
เออใช่
เราไม่หยิบตัวไหนก็ออกเลย
เออใช่อ่ะเราต้องมีการวางแผนเราอาจจะใส่เสื้อสีที่โดดเด่นอีกละเอาให้มันตัดกันไปเลยเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าไปเจอเพื่อนใช่ไหมก็ต้องถ่ายรูปเป็นกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
สีเสื้อหรือสีกางเกงเราต้องโดดเด่นกันมาเลยดีเออคน นี้แหละเราอะไรอย่างเงี้
Jump out
ย
of the picture ไปเลยนะ
ใช่อันนี้คือฉันละอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาให้มันโดดเด่นไปเลยก็ไม่ต้องเกรงใจเพื่อนละอะไรอย่างเงี้ย
อา อืมเพราะฉะนั้นคือเราก็สามารถเลือกสีสันเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ค่ะสีนี่สำคัญมากๆเลยใช่ค่ะ
สำคัญมาก สำคัญยังไงบ้างคะสีสันของเสื้อผ้า
เพราะพี่เราก็อย่างที่บอกว่าไอ้เสื้อผ้าเนี่ยสีเนี่ยก็คือต้องเป็นสีที่แบบอ่ะจัดจ้านแต่ว่าเราต้อง mix and match ให้มันดูแบบ
ให้เป็น
smooth
พี่หน่อยคะอย่างวัยเก่าบางคนนะคะก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองหรือบางทีเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะแต่ว่าไปฟังเสียงคนรอบข้างหรือบางทีมีคนรอบข้างมาพูดว่าแบบแก่แล้วไม่เจียมตัวอย่างเงี้ยมันมีบางคนนะคะรู้สึกแบบมากระแซะมาแบบเหน็บแนมทำให้ยิ่งไม่แบบไม่มั่นใจเข้าไปใหญ่เลยเราเองเนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองอย่างไรเพื่อลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ
เออพี่หน่อยคิดว่าต้องหาแบบ หนึ่งหาแรงบันดาลใจสอง
อืม
หาไอดอลให้เจอว่า
อืม
ฉันเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยฉันจะเป็นเหมือนใครแล้วฉันจะมีความสุขแบบไหน
อ
เออืแล้วเรารู้สึกว่าอ้าวค่อยๆเปลี่ยนก็ได้
ม ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแบบตัดเลยหรือเปลี่ยนเลยดูเช้นเลยอะไรเงี้ยแต่ค่อยๆเปลี่ยนแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็จะมีรอยยิ้มทั้งตัวเราแล้วคนรอบข้างแล้วก็ทำให้หัวใจเล็กๆของเราพองโตในทุกๆวันค่ะ
อืมคือไม่จำเป็นต้องไปฟังเสียงคนอื่นถ้าเป็นเสียงที่ลบนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเอาแต่สิ่งดีๆเข้าตัวเองเอาเรื่องของพลังบวกเข้าตัวเองแล้วลองเปลี่ยนดูมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หน่อยมากๆนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่จ้ะของขวัญวันเกิดของหนูในปีนี้
ขอบคุณค่ะคุณยาย
เราต้องเริ่มออมเงินตั้งแต่หนูเด็กๆ เก็บเงินไว้เยอะๆนะหลาน
ทำไมเหรอคะ
ถ้าหนูเริ่มเก็บเงินแต่เด็กๆ ต่อไปหนูจะมีเงินเอาไว้ใช้เมื่อโตขึ้น
หนูจะได้มีเงินเก็บแล้วก็อยู่สบายแบบคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่จ้า งั้นหนูลองดูนี่เลย
คนเราทุกคนต่างต้องการเงินเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งถ้าหากคุณไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สมบัติเหลือเฟือล่ะก็ การทำงานเพื่อหาเงิน คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะการทำงานคือสิ่งที่จะทำให้เรามีรายได้ อีกทั้งยังได้รับประสบการณ์ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์เมื่อถึงวันที่ไม่ได้ทำงานแล้ว บางครั้งอาจทำให้ค้นพบพรสวรรค์ หรือได้พัฒนาทักษะที่แตกต่างออกไป จนอาจพาไปสู่การพบอาชีพที่ใช่ หรือมั่นคงได้ในอนาคต แต่ลำพังการหาเงินและใช้จ่ายไปวันๆนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงเอาเสียเลย การเก็บออมจึงถือเป็นเรื่องที่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เราได้มีเงินสำหรับใช้จ่ายในอนาคต ซึ่งตอนนั้นเราอาจจะไม่สามารถทำงานหรือหารายได้ได้อีกแล้ว แต่ก่อนจะถึงวันนั้น เราจะสามารถเก็บออมอย่างมีคุณภาพได้อย่างไร ขั้นตอนแรกเราควรเริ่มที่การรู้จักเก็บ ให้ลองคิดด้วยหลักการ เก็บก่อนใช้ คือเมื่อได้รับเงินมา ให้แบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อการออม แล้วจึงใช้ส่วนที่เหลือ ซึ่งก็ต้องแบ่งออมอย่างพอดี ไม่ตึงไปจนไม่ได้ใช้จ่าย และไม่หย่อนไปใช้เงินฟุ่มเฟือย จนไม่มีเงินเหลือเก็บนะครับ รู้จักใช้ ให้เราทำการวางแผนการใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือปีอย่างชัดเจน ว่าเรามีรายจ่ายอะไรบ้าง และจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ แล้วอย่าลืมที่จะเตรียมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน อย่างน้อยๆ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนด้วยนะครับ อย่างไรก็ดี การออมไม่ได้มีเพียงการเก็บเงินไว้กับตัวหรือฝากธนาคารเท่านั้น แต่การออมยังรวมไปถึงการลงทุนในแหล่งต่างๆ ตามความสนใจของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับกองทุนต่างๆ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว การซื้อพันธบัตร การซื้อทอง ซื้อหุ้น รวมไปถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ทั้งหมดล้วนถือเป็นวิธีการออมเงินได้ทั้งนั้น ทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสให้เงินของเราสามารถงอกเงยไปได้มากขึ้นอีกด้วยครับ และสุดท้ายการทำประกันไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ หรือประกันชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆ คนมองว่าไม่จำเป็นนัก และเหมือนเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นหลักประกันชั้นดี เพราะเราไม่อาจรู้อนาคตได้ หากวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเรา ไม่ว่าจะถึงชีวิตหรือไม่ เราเองก็จะไม่ก่อภาระให้กับตนเองหรือคนใกล้ชิดครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรจะเก็บออมในรูปแบบไหน สิ่งที่ต้องจดจำไว้เสมอ คือเราจะต้องยึดอยู่ที่ความพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป เพื่อที่จะคงความสุขในชีวิตก่อนวัยเกษียณของคุณ และก้าวสู่การเป็นผู้สูงอายุที่มีสถานะการเงินที่มั่นคงครับ
กายพร้อมใจพร้อมได้เวลาไปทำกิจกรรมดีๆกันแล้วนะคะ น้องตั๊กขอชวนคุณผู้ชมค่ะ มาร่วมออกกำลังกายแบบง่ายๆ ด้วยการทำถุงทรายจากเมล็ดถั่วเขียว ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ในช่วงห้องเรียนวัยเก๋าค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะชวนพี่ๆวัยเก๋ามาทำกิจกรรมสุขภาพดีตอบโจทย์วัยเก๋าด้วยการทำถุงทราย DIY จากอุปกรณ์ที่หาง่ายๆอย่างถุงเท้านะคะทำด้วยตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยมีท่าบริหารให้กลับไปดูแลตัวเองที่บ้านด้วยไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณหนูนะคะชื่อกนกพรกวินแก้วกุศลนะคะเป็นนักกิจกรรมบำบัดนะคะวันนี้ก็มีกิจกรรมนะคะในการประดิษฐ์แล้วก็ใช้อุปกรณ์นะคะเป็นกิจกรรมประดิษฐ์ถุงทรายออกกำลังกายทำง่ายๆนะคะอุปกรณ์เราก็หาได้ง่ายๆที่บ้านของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะเดี๋ยวให้ทุกท่านมาเตรียมความพร้อมนะคะก่อนที่จะทำกิจกรรมด้วยการทำหัวเราะบำบัดกันก่อนนะคะ <laughs> นะคะท่าที่เราจะใช้ก็คือมือเรานะคะกดไลค์ค่ะสองข้างนะคะแล้วก็ออกเสียง โอ โอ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  เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะเต็มที่เลยค่ะคราวนี้1 2 3โอ โอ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 ขยับตัวด้วยค่ะ โอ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 เค นะคะท่าแรกนะคะเริ่มนะคะท่าที่สอง นะคะ กางแขนขึ้นค่ะอา อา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  โอเคค่ะ อา อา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  อันนี้คือใช้เสียงจากอกนะคะต่อไป คอนะคะคอจะเป็นคำว่าอูนะคะอูถ้าเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะแล้วก็จะเขย่านะคะ อู อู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  ค่ะอีกรอบค่ะ อู อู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  ท่าต่อไปค่ะเราจะบริหารหน้าด้วยการหัวเราะนะคะ มือท่านี้ค่ะแล้วก็ดันไปด้านหน้านะคะ พร้อมนะคะเป็นคำว่า A นะคะ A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  ค่ะอีกรอบค่ะ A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  ค่ะโอเคค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันนะคะสำคัญที่สุดก็คืออะไรคะถั่วเขียวนะคะปริมาณก็คือ500 กรัมอุปกรณ์ที่2ที่เราจะต้องใช้คือ ปลอกแขนกันแดดนะคะนอกจากปลอกแขนนะคะก็จะมีอะไรได้อีกถุงเท้าใช่ค่ะถุงเท้าอาจจะต้องใช้ถุงเท้าที่ยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ปลอกแขนก็จะมีปลอกแขนกันแดดซึ่งทุกท่านนะคะบางท่านอาจจะมีแล้วอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะและสุดท้ายอะไรคะ หนังยางหนังกระติกค่ะก็คือ <laughs> 1ชิ้นจะใช้2เส้นนะคะซึ่งทุกท่านก็จะได้รับไปแล้วนะคะโอเคค่ะพร้อมนะคะเรา นำปลอกแขนนะคะแล้วก็ถั่วเขียวของเราค่ะวัดมาประมาณ1คืบ นะคะ1คืบ1คืบค่ะแล้วก็ใช้หนังยางค่ะ มัดให้แน่นนะคะเราสามารถขยับได้นะคะเดี๋ยวพอเราทำเสร็จเนี่ยค่ะเราก็จะขยับได้โอเคค่ะ ด้านต่อไปค่ะ นะคะเราเปิดด้านอีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่ได้มัดนะคะแล้วก็นำถั่วเขียวนะคะกรอกใส่ซึ่งถั่วเขียวเราก็จะสามารถนะคะเลือกว่าเราจะใส่ประมาณ200กรัม500กรัมนะคะเราสามารถเพิ่มนะคะตามขนาดน้ำหนักที่เราต้องการได้เลยค่ะใส่หมดได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็ขยับนะคะให้เหมือนเป็นตุ้มๆนะคะ ข้ามมัดให้แน่นค่ะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือเราจะเป็นไม่ต้องแน่นมากค่ะจะมีให้มีช่วงใช่ค่ะให้ขยับได้เพราะว่าในบางท่านเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ท่ามัดเราอาจจะใช้ท่าจับเห็นไหมคะ จับได้นะคะแล้วก็เราใช้นะคะหนังยางมัดอีกด้านหนึ่งนะคะคราวนี้เรามาดูนะคะ ถ้าเกิดอย่างนี้เราก็ขยับนะคะ ขยับให้สองด้านนะคะเท่าๆกันโอเคไหมคะถ้าทำจากถุงเท้านะคะด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่ ปิดใช่ไหมคะเราก็จะมัดด้านที่ปิดก่อนแล้วก็มัดจากประมาณบริเวณส้น นะคะแล้วก็ใส่เหมือนวิธีการเดียวกันค่ะใส่กรอกให้เต็มนะคะตามปริมาณของน้ำหนักที่เราต้องการ ค่ะแล้วเราก็มัดอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นถุงเท้าประโยชน์ของถุงทรายอันนี้นะคะ ที่นำมาให้กับทุกท่านได้ประดิษฐ์นะคะก็คือ1นะคะได้สำหรับใช้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็ถุงทรายตัวนี้จะมีความปลอดภัยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้กลุ่มพวกดัมเบล ใช่ไหมคะหรือเป็นถุงทรายที่แบบมีน้ำหนักอะค่ะเวลาร่วงลงไปโดนร่างกายของเราจะเป็นไงคะอาจจะเกินการบาดเจ็บได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมีท่าออกกำลังกายนะคะ วิธีการใช้นะคะสามารถ1ถือ นะคะถือไว้ได้นะคะ ถือแล้วเนี่ยมันจะพอดีกระชับกับมือของเรานะคะเราสามารถจับได้มั่นคงนะคะ2ใช้การมัดนะคะเห็นไหมคะก็จะมัดได้นะคะ ท่าบริหารท่าแรกนะคะ ท่านี้เราจะใช้ในท่านั่งนั่งให้สบายนะคะแล้วก็นะคะกางขานิดเล็กน้อยนะคะหรือบางท่านอาจจะยืนก็ได้นะคะถ้ายืนเราก็จะได้เรื่องของการทรงตัวนะคะการบริหารลำตัวด้วยนะคะท่าแรกนะคะบริหารแขนข้อศอกนะคะ ท่าแรกค่ะท่าที่1นะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็งอศอกขึ้นมาค่ะช้าๆนะคะ1ค่ะ2 3 4และ5นะคะ โอเคค่ะพักค่ะถ้าเราทำทีละข้างนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทำด้านซ้ายนะคะออกกำลังกายข้างซ้ายนะคะท่าที่2ค่ะชูมือขึ้นค่ะชูแขนขึ้นนะคะแล้วก็งอไปด้านหลังแล้วก็1นะคะ2 3 4 5ค่ะโอเคค่ะ2ท่าผ่านไป นะคะท่าที่3นะคะกางแขนค่ะ เอาด้านข้างนะคะลงนะคะ แล้วก็กาง1ค่ะช้าๆ2ค่ะช้าๆนะคะ3ค่ะให้ขนานกับพื้นนะคะ4ไม่ยกสูงก็ค่ะ5ค่ะ ไงคะท่าต่อไปค่ะคราวนี้เราทั้งแขนนะคะมาด้านหน้า1ค่ะให้ขนาน2ค่ะ3ค่ะ4และ5ค่ะช้าๆนะคะ และท่าสุดท้ายนะคะเราจะตั้งฉากนะคะขนานลำตัวไว้นะคะแล้วก็ กางไปด้านข้าง1 2 3 4 5ค่ะเป็นไงคะความรู้สึกของพวกเราพอเรามีการถ่วงน้ำหนัก นะคะมีการถ่วงน้ำหนักขึ้นแล้วก็มีการบริหารร่างกายแล้วก็ ไม่ยากนะคะแล้วก็มีความกระชับนะคะต่อไปอีกข้างค่ะเรามาเปลี่ยนด้านกันนะคะท่าก็คือจะเหมือนเดิมนะคะก็คือ5ท่านะคะละครั้งท่าละ5ครั้งการออกกำลังกายนะคะเมื่อไรที่เรามีถุงทรายนะคะในการออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องมีการระวังเรื่องการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะคะการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเช่นนะคะเพราะว่าปกติเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะใช้ไม่มีถุงทรายถ่วงน้ำหนักนะคะแต่ถ้าเกิดเรามีถุงใส่ถ่วงน้ำหนักเนี่ยเราต้องระวังการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อโดยที่เราอาจจะมีการปรับก็คือใช้จากถุงทรายนะคะจำนวนที่นะคะเช่น200กรัมนะคะ250 300กรัมและ500กรัมแต่สำหรับท่านที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยเราเพิ่มเป็น1กิโลก็ได้ค่ะต่อไปค่ะขาค่ะท่าแรกใช่เลยค่ะท่าแรกนะคะเราใช้มือนะคะ1ด้านนะคะที่เรายังไม่ได้ผูกจับไว้เพื่อเป็นการทรงตัวนะคะแล้วก็ท่าแรกเราก็คือกางขาออกนะคะเล็กน้อยแล้วก็5ครั้งเหมือนเดิมค่ะ1 2ค่ะ3และ4และ5ค่ะ ท่าต่อไปนะคะเตะขาไปด้านหน้าค่ะ ทำช้าๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็คือช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยและป้องกันการบาดเจ็บของเราด้วยนะคะช้าๆ1ค่ะ2ค่ะ3 4ค่ะและ5นะคะ ท่าต่อไปค่ะเรื่องของเข่านะคะ ยกเข่าขึ้นมาค่ะ1 2ค่ะ3 4และ5ค่ะคราวนี้ ท่าของช่วงขาครบแล้วเราเปลี่ยนข้างค่ะ เป็นข้างซ้ายนะคะเวลาเปลี่ยนท่านะคะเรานั่งนะคะ ถ้าเราก้มตัวโดยท่ายืนเป็นไงคะใช่ค่ะหน้ามืดนะคะอันนี้ก็คือเป็นการป้องกันนะคะสำหรับพี่ๆวัยเก่าที่บ้านนะคะที่จะนำกิจกรรมนี้ไปใช้นะคะแนะนำก็คือนะคะให้ออกกำลังกายนะคะวันละประมาณ2ครั้งนะคะเช่นเช้าและเย็นนะคะแล้วก็จำนวนนะคะครั้งในการทำแต่ละท่านะคะให้ทำเริ่มต้นจากน้อยไปหามากนะคะเช่นอาทิตย์นี้อาจจะ5ครั้งอาทิตย์หน้าเราค่อยๆเพิ่มจำนวนนะคะแล้วก็ให้พี่ๆวัยเก่านะคะดูแลสุขภาพนะคะรักษาสุขภาพนะคะด้วยการออกกำลังกายนะคะและประดิษฐ์อุปกรณ์นะคะง่ายๆที่บ้านค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่วัยเก๋าสามารถทำเองที่บ้านได้ ออกกำลังกายได้ แล้วก็ได้เหงื่อดีอีกด้วยค่ะ ต้องขอบคุณน้องตั๊กนะคะ ที่สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ แบบนี้มาฝากวัยเก๋าทุกคนด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือรายการสูงวัยวาไรตี้ และสามารถติดตามกิจกรรมรวมไปถึงข่าวสารต่างๆ และก็เกร็ดความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ